วันนี้เรามาซ้อม meeting นะครับผมของ YRU นะฮะที่มีชื่อว่า Across the Galaxy นะครับผมก็เป็นการซ้อมที่ไม่ได้รวมตัวนักแสดง YRU เยอะขนาดนี้มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วก็ได้ท่าเต้นของเพลงนี่คือรักใช่ไหมที่มีความ advance มากกว่าเดิมนะครับผมก็เป็นท่าที่สวยมากขึ้นก็สนุกสนานครับสนุกสนานได้เจอเพื่อนๆได้เจอกลุ่มเหมือนอารมณ์เหมือน reunion กันแล้วมาเจอกันแล้วก็สนุกแล้วมาซ้อมด้วยกันเนี่ยฮะก็มีเสียงตลกโปกฮาตามภาษานะฮะผม YRU นะครับผมก็สนุกรับรองว่าการงานโชว์ของ meeting ออกมาดีแน่นอนครับผม
แล้วจำท่าได้หมดยังคะ
จริงๆมันมีหลายเพลงมากๆฮะตอนนี้เราก็พยายามซ้อมให้ออกมาให้ดีที่สุดรับรองว่าทุกคนไม่เสียใจ แน่นอนนะครับผม ฮะ
ว่า เพื่อนๆที่แบบยังจองบัตรกันได้อยู่ใช่ไหมตอนนี้ ก็ยังจองบัตรกันได้อยู่
ใช่ครับผมตอนนี้ยังจองบัตรกันได้อยู่นะครับผมสามารถจองบัตรได้เลยนะครับผมที่ eventpop.me นะครับผมหรือว่าทางแอปพลิเคชัน eventpop.me นะครับผมแล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับอินเตอร์หรือต่างประเทศก็สามารถจองบัตรมาดูไลฟ์สดๆกันพร้อมพวกเรานะมี 2 รอบนะครับวันที่ 6 นะครับผมรับรองว่าโชว์ 2 รอบนี้การแสดงโชว์มีความเซอร์ไพรส์แตกต่างกันแน่นอนรับรองว่าร้อนแรงแน่นอนนะครับสำหรับคู่ผมแล้วก็คู่อื่นก็จะมี mood and tone ต่างกันไปแบบครบครันเลยครับผมครบครันหรือครบครัน <laughs> ครบครัน
ร้อนแรงนี่ขนาดไหนเอ่ย
อะไรนะฮะ
คู่เรานี่ร้อนแรงขนาดไหน
โอ้โห คือเพลงร้อนแรงอยู่แล้วครับผมแต่ว่าการแสดงโชว์ก็ต้องร้อนแรงตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายครับผม และเป็นการแสดงโชว์เต้นครั้งแรกที่ผมไม่เคยเต้นที่ไหนมาก่อนนะครับผมไม่เคยโชว์แล้วก็เป็นโชว์ที่รู้สึก อะไรอ่ะเป็น skill แบบใหม่ของผมเราก็อยากพยายามออกมาให้ดีที่สุดรับรองว่าถ้าเต้นแซ่บมากแน่นอนฮะ
บอกกันอีกทีว่าไปเราจะเจอกันได้อีกทีวันไหนในงาน fan meet
fan meet อะไรนะครับ
เราจะเจอกันได้วันไหน
เจอกันวันที่ 6 นะครับผมเจอกันแน่ๆนะครับผมแล้วก็ อย่างที่บอกไปฮะซื้อบัตรมาด้วยนะครับดูกันเยอะๆนะครับผมใครที่ไม่ว่างหรือว่าอยู่ประเทศไทยไม่ได้ว่างบินมากรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็สามารถเข้ามาดู live streaming ของ YRU ได้นะครับยังไงก็อยากให้อุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่าการแสดงโชว์ครั้งนี้ ที่สุดจริงครับของนักแสดงทุกคนรับรองปังแน่นอนครับ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะจ๊ะฝากด้วยครับ